ครับก็สวัสดีครับ คุณมิสเตอร์เรียกผิดเป็นด็อกเตอร์ คุณมิสเตอร์ วิธีนี่แหละโปรแกรมที่ผมตัดต่อ ต่อผมนั้น จะทำแอนิเมชันให้ทุกคนดูขั้นแรกคือเราต้องเอาเท้ามันมา เท้าเป็นส่วนที่สำคัญคัญมาก มาก มากมากแล้วก็ก๊อปปี้มันผมใช้โปรแกรมไอ้นี่เป็นละ แล้วแล้วก็ แล้วก็แบบมันจะซ้อนกันได้ใช่มันจะซ้อนกันผมต้องมีสูตรในการในการ ในการทำ เดี๋ยวขอใช้สมาธิกัน นี่นะครับ นี่นะครับนี่ นี่ขั้นแรก แรกที่จะสร้างตัวละครตัวหนึ่ง หนึ่งเราต้องเอาเท้าเอาตัวมัน แล้วก็เอาหัวมา มาเพื่อที่จะทำตัวละคร ครของเรา เอาหัวมันมา มาแล้วก็เอา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงพัดลมซะหน่อยนะครับเพราะผมอยู่ใกล้พัดลมร้อน แล้วก็ต้องเอา เอาแบบ แล้วก็ต้องเอาหน้า เอาหน้า ครับหน้าเป็นนี่กางเขนหน้าเป็นกางเขน เขนสุดยอดแล้วก็เอามือถ้าคุณอยากใส่อาวุธคุณต้องแบบ เอาอาวุธมาก่อนมือ อืม ผมสมมุติผมจะเอาป้ายอย่างเงี้ยผมต้องเอาป้ายมาก่อนแล้วก็เอามือสองอันไว้ทีหลังโอเคไหม โอเคทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วก็เอามือมา เอามือสุดติ่ง ติ่งเลยเอามือมา เอามือนะมือผมจะใช้ แบบนี้แล้วก็ก๊อปปี้มัน แล้วก็ นี่ โครมาเดีย แล้วก็ปรับตรงนี้ไอ้สีเขียวก็จะหายไป ไอการทำคลิปผมผมผมเริ่มใช้โปรแกรมนี้ไปละ นี่เริ่มมีรูปมีร่าง ร่างมีร่าง ร่างครับโอเคครับสมมุติ ไม่สมมุติแล้วผมจะทำเลยแหละ แต่เวลาอัดเท่าไหร่วะสองนาทีเองโอเคหลังจากนั้น นั้นผมก็ต้อง ต้องนี่ นี่เอาขานะ เดี๋ยวเอาขามันไว้สุดกัน สุดตรงนี้ผมจะทำแอนิเมชันเดินแล้วก็เท้าไว้ตรงนี้จะมีเท้าไว้เท่ากัน แล้วก็ขยายหน่อยขยาย เล็กลงหน่อย ยากโคตรเลยโอเค แล้วก็หัว ใหญ่นิดหน่อย โอเค โอเค ใช้ได้ แล้วก็เอาหน้านะ หน้าที่เป็นเอกลักษณ์ รักแล้วก็มือมันมา มามือนี้ สำคัญ คัญมากแค่นี้ตัวได้ตัวละครแล้วนะครับ ครับผมจะให้มันเดินมา นี่ เดินไปตรงนี้ แล้วผมก็ต้องเอาหัวมัน ไม่ใช่เลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รี รี ผมต้อง เป็นว่าผมอยากให้ตัวละคร เดินมา ตรงนี้ ก็ต้องกดที่กุญแจแล้วก็แล้วก็เลื่อนแบบนี้แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ลาก ไม่ใช่เลยแล้วก็ลากตัวละครตรงนี้แล้วก็ ไม่ใช่เลยลากตัวละคร มาอยู่ตรงนี้ลากส่วนใดส่วนหนึ่งตรงนี้ นี่แล้วก็เอาหัว แล้วก็นี่ ไว้ตรงนี้ นี่ทุกคนน่าจะเข้าใจกันนะ นะ ถ้าไม่เข้าใจสามารถไปดู สอนใช้โปรแกรม เกมนี้หรือว่าแอป นี้ได้นะ ได้ครับผม ให้มันเดินมาตรงนี้ นี่ นี่ผม นี่ นี่ผมก็ต้อง โอเคทำแบบนี้ ทำ ทำเร็วๆนะครับ ต้องเร็วหน่อยเร็วหน่อยผมต้องทำเร็วๆเพราะว่า เดี๋ยวพัดลมมันจะกรวน โอเคมันไม่ค่อยสมดุลสักเท่าไหร่โอ้โหเกิดอะไรขึ้น มากันต่อเลยครับท่านผู้ชมผมมีเสียงรบกวนผมได้แล้วนี่ นี่คือการสอน สอนนะครับถ้าดูดูไม่รู้เรื่องก็ ก็ ไปแบบไปดู ไปดู ไปดูไปดู ไปดูวิธีสอนใช้แอปนี้ได้จาก YouTube ครับโอเค โอเคนะโอเคนะ นะแล้วผมจะ ทำมือแบบนี้ นี่แล้วก็ แล้ว จะบาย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 โอเคครับก็จบ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย เฮ้ย เดี๋ยวถ้าคุณอยากให้มันลื่นไหลกว่านี้แล้วก็ คุณสามารถ มาด มาด เอาคลิปนี้ เฮ้แล้วกดคำว่า export port แล้วก็เอาไป ไปใส่ในคลิป แล้วก็ทำแบบเอออันใหม่แล้วก็เอาคลิปวิดีโอนี้ไปใส่แล้วก็ปรับคูณสองทำให้มันดูเลื่อนไหลกว่าเดิม โอเค เคลียร์แล้วเคลียร์กันแล้วนะ คุณมิสเตอร์ โอเค บ๊ายบาย ฮ่าฮ่า